สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณนะครับ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดปีกุนนะครับ หรือว่าปีหมูนั่นเองนะครับ ใครที่เข้ามาเจอผมครั้งแรกวันนี้นะครับ ก่อนที่จะพบกับคำทำนายดวงนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆนะครับ ขอเจาะลึกไปที่ เรื่องแรกเลยนะครับ ดวงการงานนะครับสำหรับคนที่เกิดปีกุนในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ถือว่า ใช้คำว่าอะไรดี ปังมากๆนะครับ ถือว่าปังนะครับ การงานเจริญเติบโตนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยแบบสนับสนุนนะครับ สนับสนุนคอยอยู่ข้างหลังคุณเนี่ยคอยผลักดันคุณตลอดเลยนะครับ ถ้าคุณทำงานกับหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงนะครับ ยิ่งจะสำเร็จยิ่งจะไปได้ดีนะครับ งานจะไปได้ดี โอกาสดีๆจะเข้ามามากขึ้นนะครับ ปรับยศปรับตำแหน่งปรับเงินเดือนนะครับสำหรับใครที่คิดดีทำดีพูดดีนะครับ โอกาสประสบความสำเร็จนี่สูงมากๆนะครับ ที่สำคัญนะครับ หากเรา เขาเรียกว่ามีนิสัยใจคอที่เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ ยิ่งจะดีนะครับทำให้คุณมีชื่อเสียงนะครับเรียงนามเนี่ยในองค์กรของคุณดีไม่ดีอาจจะไปนอกองค์กรด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสมาแล้วนะครับ อย่าปล่อยมันผ่านไปนะครับ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ผมใช้คำว่าเป็นช่วงขาขึ้นนะครับ ขาขึ้นในการขยับขยายธุรกิจนะครับ บริวารของคุณร่วมช่วยสนับสนุนให้ธุรกิจของคุณไปได้ไกลมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเตรียมนะครับ วางแผนดีๆนะครับ วางแผนการขยับขยายธุรกิจเนี่ยนะครับ ธุรกิจของคุณจะไปได้ไกลไปได้เร็วมากๆนะครับ ที่สำคัญคิดดีทำดีพูดดีนะครับ จะมีหุ้นส่วนเข้ามาให้คุณอุ่นใจ จะมีหุ้นส่วนเข้ามาให้เขาเรียกว่าจะมีหุ้นส่วนเข้ามาช่วยผลักดันธุรกิจคุณให้ไปได้ไกลไปได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ คนที่ตกงานนะครับกำลังหางานอยู่นะครับ ถือว่าในเดือนนี้เนี่ยนะครับเป็นเดือนที่ดีนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ แล้วลุยเลยนะครับ ลุยสมัครงานเลยนะครับต้อนรับงานใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆนะครับ ผมคิดว่าโอกาสดีๆรอคุณอยู่นะครับ แต่ถ้าคนที่ตกงานบอกว่าเฮ้ยพอแล้ว อยากจะเปลี่ยนแนวนะครับ คืออยากจะทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ อยากจะเริ่มต้นสักทีนะครับ หากคุณวางแผนเตรียมตัวมาดีแล้วนะครับ ในเดือนนี้ลุยได้เลยครับผม มาดูกันที่ดวงการเงินโชคลาภนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ชาวปีกุนนะครับ การเงินดีดีมากๆนะครับ เงินเข้ามาแบบคล่องมือมากๆนะครับ เข้ามาทุกทิศทุกทางนะครับ เข้ามาหลายช่องทางนะครับ ดีไม่ดีได้โบนัสพิเศษด้วยนะครับ งานเสริมนะครับ เงินจากงานเสริมเนี่ยก็เข้ามานะครับ ให้คุณแบบยิ้มเลยว่าโอ้โหมันเข้ามาเยอะแยะจริงๆนะครับ บางทีแบบเข้ามาโดยตกใจเนาะเปิดมาอ้าวเอ๊ะเงินนี้มันมาจากก้อนไหน มันเข้ามาเยอะจนคุณลืมตัวนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาหนุนนะครับ ในเรื่องของเงินก็คือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือทำให้คุณแบบได้เงินมากขึ้นนะครับสนับสนุนเรื่องของการเงิน การเงินดีเยี่ยมนะครับ แล้วข่าวดีอีกคือรายจ่ายเนี่ยปกติด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณวางแผนดีๆนะครับ คุณจะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้นะครับ สร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยในเดือนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสมาแล้วอย่าปล่อยมันผ่านไปนะครับผม ดวงความรักนะครับ คนโสดนะครับจะพบรักนะครับ จะเป็นรักเก่า return นะครับ ก็คือคนเก่าๆเนี่ยจะกลับมา return นะครับ บางคนถ้าไม่ใช่เป็นการ return เนี่ยจะพบรักกับคนต่างวัยนะครับ คนใกล้ตัวเนี่ย ใจเย็นๆนะครับ น่าจะเป็น ไกลนิดนึง จะเป็นคนไกลตัวนิดนึงที่จะมาพบรักกับคุณเนี่ยนะครับ รักเก่า return ผมเตือนไว้นิดนึงนะครับ คุยกันดีๆก่อนนะครับ ก็คือ ตกลงกันดีๆก่อนว่าถ้าเราจะกลับมา return กันเนี่ยอะไรที่เรารับไม่ได้นะครับ อะไรที่เขารับไม่ได้ ถ้าตกลงกันดีแล้วนะครับ ค่อยกลับมา return กันนะครับ คนที่มีคู่นะครับ แต่งงานแล้วนะครับ อยู่กินด้วยกันนะครับ เป็นแฟนฉันสามีภรรยาแล้วนะครับ ในเดือนนี้นะครับ คุณมีความสุขมากๆนะครับ ทั้งคุณและคู่รักคุณนะครับ มีโอกาสอยู่ใกล้ชิดสนิทสนมกันมากขึ้นนะครับ บางคู่ที่เพิ่งคบหาดูใจกันเนี่ย โอกาสได้แต่งงานกันก็สูงนะครับ อาจจะมีการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานนะครับ แต่ถ้าคนแต่งงานแล้วนะครับ มีโอกาสได้ลูกได้บุตรนะครับ การได้ลูกก็จะเป็นแบบพยานใจเนาะนะครับ เป็นคู่รักทำให้มาเติมเต็มครอบครัวคุณเนี่ยนะครับ ให้มีความสุขยิ่งขึ้นนะครับ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะครับผม สุขภาพพลานามัยนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ สุขภาพคุณดีมากๆนะครับ ได้อะไรดีๆเข้ามานะครับ ได้แบบสิ่งดีๆเข้ามาทำให้คุณแบบว่า หายเจ็บหายป่วยนะครับ บางคนก็เจอหมอดีนะครับทำให้เรารู้สึกดีนะครับ ที่สำคัญ อย่าประมาทนะครับ สุขภาพเราดีก็เพิ่มเติมความแข็งแรงโดยการออกกำลังกายบ้างนะครับ จะทำให้ชีวิตเราสุขภาพเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างที่ผมย้ำมาทุกคลิปครับสำหรับท่านที่รับชมผมณตอนนี้นะครับ การที่เราดวงดีนะครับ หรือการที่เรารู้สึกไม่ดีเนี่ยนะครับ เราเกิดมาเป็นมนุษย์ชาตินี้นะครับ เราเกิดมาเพื่อสะสมบุญนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับผม สะสมบุญตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณ ผมเชื่อว่า ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับ หากเรารู้สึกแย่จะมีคนหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณนะครับ หากเรารู้สึกดีอยู่แล้วนะครับ รู้สึกรวยรู้สึกแบบโอ้โหสำเร็จทุกอย่างเลย จะทำให้คุณร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ มันจะเกื้อหนุนคุณมากๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่คุณเคารพนับถือนะครับ อำนวยอวยชัยอวยพรนะครับ ให้คุณสำเร็จตามที่คุณตั้งเป้าหมายไว้นะครับ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านร้อยล้านภายใน 3 วัน 7 วันนะครับ ที่สำคัญสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ การมีสุขภาพที่แข็งแรงเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยทำอะไรได้ตามใจเรานะครับ ถ้าสุขภาพเราไม่แข็งแรงอะไรก็ทำไม่ได้ถูกไหมครับ อยากไปเที่ยวยังทำไม่ได้เลย อยากทำงานก็ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมากๆรวยๆเฮงๆทุกคนทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ